สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประเด็นใหม่ ที่ได้มีการเปิดเผยมาใน SBS เล่มที่ 101 โดยคำถามใน SBS เล่มนี้ก็จะมีมากมายนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะคัดมานะว่าเนื้อหาใน SBS เล่มนี้เนี่ยมันมีเนื้อหาอะไรที่น่าสนใจแล้วก็อาจารย์โนดะได้ตอบคำถามอะไรที่น่าสนใจไว้บ้าง โดยเรื่องราวแรกนั่นก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อของโซโลนะฮะที่หลายคนนั้นก็ต่างสงสัยกันนะว่าพ่อของโซโลเนี่ยตกลงแล้วเขานั้นเป็นใครกันแน่ ก็เลยมีการเขียนคำถามมาถามอาจารย์โอดะนะว่า ในเนื้อหามังงะในตอนที่ 1024 เนี่ยมันก็จะได้มีการเปิดเผยหน้าตาของชิโมสกิอุชิมารุกับซามูไรอีก2คนที่อยู่กับยามาโตะ โดยอุชิมารุนี่ก็จะมีหน้าตาที่เหมือนกับโซโลอย่างกับแกะ ก็เลยเกิดข้อสงสัยขึ้นมานะว่าชิโมสกิอุชิมารุเขานั้นคือพ่อของโซโลที่อยู่ที่วาโนะหรือเปล่า อาจารย์โอดะก็เลยตอบกลับมานะว่า เขาจะแนะนำซามูไรทั้ง3คนอย่างเป็นทางการ นั่นคือไดเมียวแคลิงโกะชิโมสกิอุชิมารุไดเมียวแคคิบิฟูเกสึโอโมซึบิโดยเป็นคนที่มีลักษณะใบหน้าเป็นสามเหลี่ยมนะฮะ แล้วก็คนสุดท้ายนั่นคือไดเมียวแคว้นอุด้งอุซุกิเทนปุระ โดยเรื่องราวในตอนนั้นเกิดขึ้นหลังเหตุการณ์ที่โอเด้งนั้นตาย ทุกแคว้นที่รู้เรื่องราวพวกนี้ก็เลยลุกขึ้นมาโค่นล้มโมโรจิ แต่ว่าในที่สุดการต่อสู้ในครั้งนั้นเหล่าซามูไรนั้นก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ และชิโมสกิอุชิมารุกับโอนิมารุจิ้งจอกคู่กายของเขาก่อนหน้านี้ก็จะมีฉากนะฮะ ที่คนจะวาดลงไปนั่นคือจิ้งจอกตัวนั้นกำลังจะขโมยดาบชูซุยแต่ว่าเขาได้เห็นโซโลซะก่อน โอนิมารุนี่ก็เลยตกใจเพราะว่าโซโลเนี่ยมีใบหน้าที่เหมือนกับโอชิมารุเป็นอย่างมาก แต่ว่าการใส่ฉากพวกนี้มันก็จะดูซับซ้อนเกินไป อาจารย์โนดะเนี่ยก็เลยตัดเรื่องราวพวกนี้ออกไปนะฮะ แล้วก็เรื่องราวพวกนี้ก็คงจะไม่ได้ใส่ไปในมังงะด้วย แล้วก็ในตอนสุดท้ายอาจารย์โนดะเนี่ยก็ได้ตอบคำถามนะว่าชิโมสกิอุชิมารุเขานั้นไม่ใช่พ่อของโซโล และชื่อของคนทั้งสามนั้นก็จะไม่ปรากฏในมังงะด้วย และแถมในตอนนี้อาจารย์โนดะนั้นก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเขาจะวาดคนที่มีเชื้อสายของอุชิมารุนั้นเพิ่มมาดีไหม และสุดท้ายอาจารย์โนดะนั้นก็ได้ตัดบทแล้วก็บอกนะว่า พวกเขาทั้งคู่นั้นดูเหมือนกันจริงๆงั้นเหรอ ซึ่งคำตอบพวกนี้ของอาจารย์โนดะนั้นก็จะเป็นการเคลียร์ประเด็นนะว่าชิโมสกิอุชิมารุกับโซโลที่มีหน้าตาที่เหมือนกันเนี่ยพวกเขานั้นไม่ใช่พ่อลูกกันแน่นอน แต่ว่าจากคำพูดสุดท้ายที่อาจารย์โนดะถามนะว่า พวกเขาดูเหมือนกันขนาดนั้นเลยเหรอ มันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคำพูดทิ้งท้ายนะว่าโซโลเนี่ยด้วยหน้าตาที่เหมือนกันขนาดนี้ก็อาจจะมีหวังนะฮะที่พวกเขาเนี่ยอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับตระกูลชิโมสกิอยู่ก็เป็นได้ และใน SBS เล่มนี้ก็จะไม่ได้มีแค่เรื่องราวของโซโลนะฮะ เพราะว่าในเนื้อหาในเล่มนี้ยังมีบอกด้วยนะว่าแฟรงกี้ในวัย 50 ปีแล้วก็ 70 ปีเขานั้นจะมีหน้าตาเป็นยังไง โดยในด้านที่ไม่ดีแล้วก็จะเห็นว่าแฟรงกี้ได้กลายเป็นหุ่นยนต์ทั้งตัวแล้วก็บอกนะว่าฉันเป็นหุ่นยนต์ที่จะทำลายเรือทุกลำในโลก แล้วก็ในวัย 70 ปีแล้วก็เห็นนะว่าแฟรงกี้กลายเป็นเรือรบแฟรงกี้เต็มตัวไปแล้ว ส่วนในด้านที่ดีของแฟรงกี้ในวัย 50 เขานั้นก็ได้บอกนะว่าอากาศหนาวแฮะ งั้นฉันจะเพิ่มความอบอุ่นให้กับเกาะนี้ก็แล้วกัน แล้วก็ในวัย 70 ปีของแฟรงกี้ เขานั้นได้ซ่อมจักรยานให้ใครบางคนนะฮะ แต่ว่าก็ดันติดปืนใหญ่ให้กับจักรยานนั้นไปด้วยซะงั้น แล้วก็มีเรื่องราวที่แนะนำตัวละครนะว่ากลุ่มโจรสลัดผมแดง คนในภาพนี้แต่ละคนมีชื่อว่าอะไรกันบ้าง โดยเรียงจากซ้ายไปขวานั่นคือ ลามจุย บอลพลัน มอนเตอร์ บิลดิ้งสเน็ก ฮองโก ฮาวลิงแคป แล้วก็ล็อกสตาร์ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะฮะ โดยเห็นแบบนี้อาจารย์โนดะก็ได้บอกนะว่าล็อกสตาร์นั้นเขาแข็งแกร่ง แต่เพียงแค่เขานั้นไม่ได้มีตำแหน่งเป็นผู้บริหารเท่านั้นเอง แล้วก็เรื่องราวต่อมานั้นก็จะเป็นเรื่องราวของคิลเลอร์ที่ได้มีคนส่งคำถามไปถามอาจารย์โนดะนะว่าถ้าเกิดคิลเลอร์เนี่ยกินผลสมายเข้าไปแล้วมันสำเร็จขึ้นมาคิลเลอร์นั้นจะมีพลังผลปีศาจอะไร และเขานั้นจะมีรูปร่างหน้าตาแบบไหนกันแน่ ซึ่งภาพที่เห็นก็คือคิลเลอร์เนี่ยกลายเป็นช้างแล้วก็มีปลายงวงเป็นหัวคิลเลอร์นะฮะ ส่วนบริเวณข้างลำตัวนั้นก็จะมีแขนคิลเลอร์งอกออกมาแล้วก็ใช้ใบมีดในการต่อสู้ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นโชคดีในโชคร้ายของคิลเลอร์นะฮะที่ต่อให้เขาในโชคร้ายได้กินผลสมายเข้าไป แต่ว่าก็ยังโชคดีที่มันผิดพลาดจนมันไม่ทำให้คิลเลอร์นั้นกลายเป็นช้างอย่างที่เราเห็นนั่นเอง และนี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจใน SBS เล่มนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าหลังจากนี้มีข้อมูลอะไรใหม่ๆมาอีกเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าก็อย่าลืมนะว่าในตอนนี้ถึงแม้ว่าจะได้มีการเปิดเผยนะว่า ชิโมสกิอุชิมารุเขานั้นไม่ใช่พ่อของโซโลแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าโซโลนั้นจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับชิมารุแล้วก็ไม่มีความเกี่ยวข้องกับซามูไรริวมะเพียงแต่ว่าในตอนนี้ได้มีการเปิดเผยนะว่าชิมารุเนี่ยเขานั้นไม่ใช่พ่อของโซโลก็เท่านั้น เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะว่าตกลงแล้วพ่อของโซโลเนี่ยเขานั้นจะเป็นใครและจะมีความเกี่ยวข้องกับพวกริวมะหรือเปล่าเรื่องราวพวกนี้ก็คงต้องรอติดตามรับชมกันนะฮะ โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ